ปลาเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
เอาเถอะเนาะ เฮาน้องหล้า
<coughs> น้อย มึงลืมบุญคุณกูแล้ววะ หึ
บุญคุณอีหยังอีก
บุญคุณจ้ำข้าวป้อนมึงมาแต่น้อย
โอ้
ยามบ่สบายกูก็บ่ได้หลับได้นอน ไปเฝ้ามึงอยู่โรงพยาบาลพู้นน่ะ หึ จำบุญคุณแหน่ เหลือตัวเดียวกับมึงก็สิกล้ากินหรือ แสง มึงคิดบ่สมัยแต่กี้นั่นน่ะ หึ ฝนตกฟ้าฮ้องน่ะ กูก็ไปไถนา กูย้านมึงบ่ได้กินข้าว เข้าใจบ่ ฮะ กูเฮ็ดทุกอย่างทุกแนว มึงยังสิกล้ากินอีกบ่ เหลือตัวเดียวอะ เออ คิดถึงบุญคุณกูได้แม่เนาะ ปะโถเอ้ย สูนี่
เอาละแม่ เรื่องที่เจ้าไปคาราโอเกะน่ะ แม่นผู้ใดปิดบังให้หั่น ถ้าบ่แม่นหัวเฮาน่ะ ถ้าบ่ปิดมัน โอ้ย เอเละ เจ้าน่ะบ่เหลือ บ่เหลือฮอดซื่อ เหลือตัวเดียวเจ้ากล้ากินแก้วก็กล้ากินละแม่ ก็สิมีเทื่อเดียวนี่ล่ะที่ปิดบังซ่วยน่ะ เทื่อหน้าก็สิบ่มีอีกแล้ว
ทวงบุญคุณ
ถ้าบ่เห็นใจกันก็กิน
ทวงบุญคุณ ทวงบุญคุณ
เอาละแม่ มื้อที่เขาถิ่มมึงหั่นน่ะ ตากฝนอยู่น่ะ ผู้ใดไปฮับมึงน่ะ คันบ่แม่นกูนี่สิมีไผไปฮับมึงน่ะ จักสิเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้ยามนี้น่ะ จักสิอยู่แจใด
เอาละแม่ มื้อนั้นน่ะ เออ มื้อมึงตากฝนนั่นน่ะ รถยางรั่วอยู่ป่าผีป่าช้า ผู้ใดไปเอามึงนั่นน่ะ ฮะ ผู้ใดไปเป็นหมู่มึง หนาวสิตาย สั่นสิตายตั๊ว กูนี่ตั๊วเอาผ้าห่มไปให้ ผ้าห่มไปให้หั่นน่ะ กล้าหรือ ปะโถ
เอาละแม่ ก็มื้อนั้นเงิน เงินเฮาตั๊วจอดยางรถน่ะ ถ้าบ่มีเงินเฮาไม่หั่น
เอาละแม่ มื้อนั้นน่ะ เขาถิ่มหั่นน่ะ สองสามเทื่อแล้วกูไปเอาหั่นน่ะ บ่หลาบบ่จื่อแล้วบ่ เอาละแม่ มื้อนั้นเมียไล่หนีน่ะ บ่มีเงินจักกีบน่ะ เฮาก็ยังเอาเงินให้ไปกินข้าว คันบ่สำนึกบุญคุณก็กินโลด คันมื้อนั้นเด้บ่เอาเงินให้ คือสิตายหิวตายโหงแต่ไสแล้วเนาะ เอาละแม่
เว้าซะกูกินบ่ลงเลย
คันว่าอันบ่เห็นบุญคุณกันน่ะ อ้าว เอาละแม่
เอาละแม่ เวรกรรมมาแล้วเห็นบ่
เวรกรรมเอาจอย
หมด
บ่ได้สิแตกซ้ำ
นี่ปลาแดกคนละโต
ซุมบุญคุณหลาย
และสิทวงอีหยังหลาย
ให้กูสแต็กแล้วก็แล้ว
และบุญคุณค้ำคอน่ะ
นั่นแหละ มันก็บ่ได้กิน
เอาละแม่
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 เกลือสูกินลงไป เอาละแม่
เอาละแม่
ซุมปอบ
ปันกันก็บ่ปันเนาะ
โพดโพ สูนี่ โพดโพ